วันนี้จะมารีวิวถุงเท้ากันลื่นนะครับยี่ห้อว่า tabio นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจาก Kamo Soccer Shop ที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าถุงเท้าตัดข้อที่นักฟุตบอลนิยมใส่กันเนี่ยที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีเทคโนโลยีอะไรที่แตกต่างจากแบรนด์คนไทยบ้างนะครับ ก็สำหรับเจ้าถุงเท้า tabio นะครับ ใครที่ยังไม่รู้จัก tabio นะครับ tabio เนี่ยเขาเป็นถุงเท้าพรีเมียมจากญี่ปุ่นนะครับ ตัวเนี้ยแบรนด์เนี้ยนะครับสำหรับ tabio แบรนด์นี้นะครับก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยเริ่มแรกเนี่ยเริ่มขายอยู่ที่โอซาก้านะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ชั้นนำเลยนะครับของทางญี่ปุ่นและขยายไปทั่วโลกเลยเนี่ยคำว่า tabio นะครับหลายคนยังไม่รู้นะครับคำว่า tabio เนี่ยมาจากคำว่า tabi นะครับเป็นถุงเท้าสไตล์ดั้งเดิมของญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ แล้วก็ บวกกับคำว่า ไอ โอ แปลว่าเสน่ห์และนวัตกรรมนะครับ กลายมาเป็น tabio ชื่อแบรนด์ถุงเท้าพรีเมียมของญี่ปุ่นดียังไงเดี๋ยวไปดูครับ ก็สำหรับราคานะครับ ราคาตัวนี้ซื้อมา สองพันสองร้อย เยนนะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณคู่ละ สี่ถึงห้าร้อย บาทนะครับ ก็ไซส์เขามีให้เลือกทั้งหมด สาม ไซส์นะครับ จะมีไซส์ S M L นะ ก็ตามนี้เนาะครับ ก็มาดูถึงคุณสมบัติพิเศษกันดีกว่าครับ มาถึงคุณสมบัติพิเศษของ tabio นะครับ ที่ผมคิดว่าดูแล้วมันดูดีกว่าแบรนด์ที่ไทยขายนะครับ ข้อแรกก็คือด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าเขาจะเป็นผ้าแบบโปร่งๆครับ โปร่งเพื่อที่จะให้เราสอดตัวสนับแข้งไปใส่ตรงนี้ได้นะครับ มีสเปซในการใส่สนับแข้งนะครับ อันดับแรก อันดับที่สองด้านหลังเขาจะเป็นแบบ ยางยืดแบบกระชับเลยครับ ยืดแบบกระชับแบบแนบ อันดับที่สามอันนี้เห็นชัดเจนเลยครับ นี่อยากให้เพื่อนๆดูก็คือ ตัวถุงเท้าตัดข้อของ tabio เขามีกันลื่นบริเวณด้านบนข้อเท้านะครับ เนี่ยเป็นถุงเป็นแถบกันลื่นแบบนี้นะครับ ไม่ได้ให้มาแบบน้อยๆนะ ให้แบบไม่ห่วงเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ตัวนี้ช่วยอะไร เวลาเราที่ใส่ถุงเท้ากันลื่นนะครับ เราจะมีพันผ้าล็อกใช่ไหมอ่ะตัวนี้ไม่ต้องเลยครับ ตัวนี้จะอยู่เลยทำให้ บางครั้งถุงเท้ายืดอะไรอย่างเงี้ย มีตัวนี้ล็อกอยู่อ่ะ ตัวสนับแข้งมันก็จะไม่ร่วงลงไปด้านล่างนะครับ ตัวนี้ดีมาก คุณสมบัติของเขาก็คือมีความเบาและแห้งนะครับ โพลีเอสเตอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวนี้ คู่นี้นะครับอ่ะสำหรับความยาวนี่ดูความยาวเขาก็จะประมาณนี้ ถ้าผมเทียบก็คือเวลาเราใส่ตัดข้อประมาณนี้มันก็จะคุมเข่าได้นะครับ สามารถใส่แบบคุมเข่าได้อ่ะเดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ เวลาที่บริเวณเข้าประมาณนี้มันจะเข้าค่อนข้างยากครับ เพราะว่ามันติดเจ้าตัว กันลื่นเนี่ยครับเนี่ยเวลาดึงอย่างเงี้ย จะรู้เลยว่ามันติดติดกันลื่นตรงนี้นะครับ อ่ะเวลาเราใส่ก็เราก็จะใส่ประมาณนี้นะครับ ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นก็คือมันจะ แบบค่อนข้างบางนิดนึงเขาบางไว้ให้เพื่อให้เราใส่เจ้าตัวสนับแข้ง ไปตรงนี้ได้นะครับสนับแข้งก็เราก็ใส่ตรงนี้สำหรับความยาวนี่ยาวยาวสุดๆอันนี้คือดึงขึ้นมาแบบยังไม่ได้ดึงมากนะก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านหลังเท้าเนี่ยครับด้านหลังเท้าถ้าเพื่อนๆเห็นน่ะมันจะมีมันแบบตรงเนี้ยมันจะช่วยให้กระชับเขาจะกระชับบริเวณด้านหลังด้านหลังเท้าตรงนี้ตรงน่องทั้งหมดเลยนะครับเพราะเขาจะเน้นไปกระชับที่ด้านนั้นส่วนด้านหน้าเขาจะปล่อยให้เป็นในส่วนของใส่ตัวสนับแข้งเนี่ยสนับแข้งมันก็จะไม่มีไม่มีโอกาสหลุดเลยเพราะมันล็อกล็อกบริเวณช่วงนี้อยู่แล้วนะครับถือว่าทำออกมาได้ดีมากแต่ยังไม่ได้ test ว่าใส่ไปมันจะย้วยอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ feeling แรกคือโคตร work ดีมากเนี่ยใส่เข้าข้ออาจจะพับมาก็ได้ถ้าพับอะ texture ระหว่าง texture ระหว่างผ้าจะเห็นชัดเจนว่าผ้าส่วนนี้กับส่วนที่พับเนี่ยมันจะ เนี่ยพอส่วนหลังจากนี้มาก็จะไม่ไม่มีตัวกระชับแล้วมันจะเป็นตัวปล่อยครับตรงนี้อ่ะสามารถเลือกที่จะพับตรงนี้ได้ อ่ะผมใส่เอาประมาณนี้แล้วกันอ่ะลองดูนะครับ ก็เนี่ยครับครับ ดูไม่เขินมาก สามารถจะใส่ ใส่สนับแข้งก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะสนับแข้งเวลาใส่ออกมาก็จะมีย้วยๆตรงนี้บ้างนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็สามารถดึงขึ้นมาอย่างนี้ได้อ่ะ จับแมท ถุงเท้าตัดข้อคู่นี้ครับกับ Skechers เอส เค เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง สีใหม่นะครับ จับแมทช์กันแล้ว ก็ ประมาณนี้ครับใครที่ชอบนะครับก็ ผมไม่รู้ว่าที่ไทยมีขายไหมนะครับอันนี้ซื้อที่ญี่ปุ่นนะครับก็ ก็ฝากไว้สำหรับแบรนด์ถุงเท้าตัดข้อในไทยนะครับอันนี้คือไอเดีย ผลิตภัณฑ์จากญี่ปุ่นนะครับก็สามารถเอาไปพัฒนาได้นะส่วนถุงเท้านะครับฝากไว้หน่อยใช้ของ เอซอก อยู่นะครับก็ใครที่เตะฟุตบอลก็ไปจัดกันได้นะครับ เอซอก